สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ต้อนรับกลับสู่อถรรพ์ครับ คุณเคยเดินทางคนเดียวไหมครับ การไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย การนอนในที่พักที่ไม่ใช่บ้านของเรา มันมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ลึกๆเสมอ เรื่องราวในวันนี้ถูกส่งมาจากคุณเอ็มครับ เขาเป็นนักเดินทางที่รักการไปเที่ยวคนเดียว และประสบการณ์ที่เขาจะเล่าต่อไปนี้ คือเหตุผลที่ทำให้ทุกครั้ง ก่อนจะจองที่พัก เขาจะต้องเช็คประวัติของสถานที่นั้นอย่างละเอียดทุกครั้ง เพราะเขาได้เจอมากับตัวแล้วครับ การเป็นแขกคนใหม่ในห้องของแขกคนเก่าที่ไม่เคยจากไปไหน เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนครับ คุณเอ็มตั้งใจจะไปเที่ยวพักผ่อนที่เมืองชายทะเลเงียบๆแห่งหนึ่ง ด้วยงบที่จำกัด เขาจึงเลือกพักในเกสต์เฮาส์ไม้เก่าๆแห่งหนึ่ง ที่ดูมีเสน่ห์แบบโบราณ ตั้งอยู่สุดถนนเลียบหาดที่ค่อนข้างเปลี่ยว เจ้าของเกสต์เฮาส์เป็นป้าแก่ๆที่ดูเงียบขรึม เธอพาคุณเอ็มเดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตไปที่ห้องพักของเขาที่ชั้น2 มันเป็นห้องสุดท้ายสุดทางเดิน ห้องหมายเลข 13 ภายในห้องดูเก่าและอับชื้นกว่าที่คิดไว้ครับ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเป็นไม้สีเข้ม มีเตียงเหล็กเก่าๆตั้งอยู่กลางห้อง และที่ปลายเตียงมีตู้เสื้อผ้าไม้บานใหญ่ตั้งอยู่ คุณเอ็มรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกแปลกๆทันทีที่ก้าวเข้ามา แต่ก็คิดว่าเป็นเพราะห้องไม่ค่อยได้เปิดใช้งาน คืนแรกผ่านไปอย่างปกติสุขครับ แต่ในคืนที่สองคือคืนที่เขาได้เจอกับแขกคนสุดท้ายของห้องนี้ คืนนั้นคุณเอ็มเข้านอนตอนประมาณ5 ทุ่ม เขานอนหลับไปอย่างง่ายดายด้วยความอ่อนเพลีย แต่แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก มันไม่ใช่เพราะเสียง แต่เป็นเพราะความรู้สึกครับ ความรู้สึกที่หนักอึ้ง เหมือนถูกใครบางคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เขานอนนิ่ง ๆ ไม่กล้าขยับตัว ในห้องมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์จาง ๆ ที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา พอให้เห็นเงาตะคุ่มของเฟอร์นิเจอร์ในห้อง เขาค่อยๆ กวาดสายตาไปรอบๆห้อง และหัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น ที่ปลายเตียงของเขา ระหว่างเตียงกับตู้เสื้อผ้า มีคนยืนอยู่ ไม่ใช่เงา แต่เป็นคนที่เห็นได้ชัดเจนเต็มสองตา เป็นร่างของผู้หญิงผมยาวประบ่า สวมชุดคล้ายชุดนอนสีขาวเก่าๆ เธอยืนนิ่งๆ ก้มหน้าลงเล็กน้อย ทำให้ผมของเธอปลกมาปิดบังใบหน้าเอาไว้ มือทั้งสองข้างของเธอห้อยอยู่ข้างลำตัว เธอยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองมาที่คุณเอ็มที่นอนอยู่บนเตียง วินาทีนั้น คุณเอ็มรู้สึกเหมือนร่างกายเป็นอัมพาต เขาอยากจะตะโกนแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอ อยากจะวิ่งหนีแต่ขยับร่างกายไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ทำได้เพียงนอนตัวแข็งทื่อ จ้องมองร่างนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เหงื่อกาฬแตกพลักทั่วร่างกาย เวลาผ่านไปเหมือนชั่วนิรันดร์ ร่างของผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่ไหวติง และแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดขาวไร้สีเลือด ดวงตาของเธอกลวงโบเป็นสีดำสนิท ไร้แววตา ไร้ชีวิต ริมฝีปากของเธอแห้งแตกเป็นขุย และที่มุมปากมีรอยคล้ำเหมือนคราบเลือดที่แห้งกรังติดอยู่ เธอไม่ได้มองที่คุณเอ็มครับ แต่เธอมองผ่านเขาไป เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลัง แล้วเธอก็ยกแขนขวาขึ้นช้าๆ ช้ามากๆ นิ้วที่ซีดเซียวของเธอชี้ตรงมาที่คุณเอ็ม ไม่สิ เธอชี้ไปที่ประตูห้องที่อยู่ด้านหลังคุณเอ็มต่างหาก คุณเอ็มไม่รออีกต่อไปแล้วครับ เขารวมสติและพละกำลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ สลัดตัวเองออกจากอาการตัวแข็งทื่อ แล้วพุ่งลงจากเตียงไปที่ประตูทันที เขาไม่ได้คิดจะหยิบของอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้หันกลับไปมองข้างหลังอีก เขาเปิดประตูพรวดพราดออกจากห้อง ลงบันไดไปโดยไม่คิดชีวิต เขาใช้เวลาที่เหลือทั้งคืนนั่งตัวสั่นอยู่ที่ล็อบบี้เล็กๆ ด้านล่าง จนกระทั่งเช้า เมื่อป้าเจ้าของเกสต์เฮาส์ลงมาพบเขาในสภาพนั้น เธอไม่ได้มีท่าทีแปลกใจเลยแม้แต่น้อย เธอมองหน้าคุณเอ็มด้วยแววตาเรียบเฉย ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้เขาจำฝังใจไปตลอดชีวิต สงสัย แขกคนเก่าเขาคงแค่อยากจะบอกทางออกให้ เขาคงไม่อยากให้ใครต้องมาติดอยู่ในห้องนั้น เหมือนกับตัวเขาน่ะ คุณเอ็มเล่าว่าเขาเพิ่งมารู้ทีหลังว่า เคยมีนักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในห้องนั้นเมื่อหลายปีก่อน ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัด รู้แต่เพียงว่าเธอเป็นแขกคนสุดท้ายของห้องหมายเลข 13 ที่ไม่ได้เช็คเอาท์ออกไป บางทีการเดินทางครั้งต่อไปของคุณ หากได้พักในห้องพักเก่าๆ แล้วรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา ลองมองไปที่ปลายเตียงของคุณดูนะครับ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้พบกับเจ้าของห้องตัวจริงก็เป็นได้